สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง รัฐบาลลาวนะคะเม็ดเดียวนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะหกหกนะคะหลุดไปนะคะตัววิ่งหกมานะคะ ศูนย์สองนะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตัววิ่งศูนย์มานะคะ เก้าห้านะคะมาตัวเน้นตัวชอบให้นะคะแอดมิน ให้เด่นห้านะคะ สรุปแล้วนะคะก็มาบนนะคะ
我全部顏色可能係。
เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลย สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สอง สี่ หก ศูนย์ เก้า แปดนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หกนะคะ กับสองนะคะแอดมินขอจับรูดไปที่หกแล้วกันนะคะก็จะมีหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดแล้วก็หกเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หกเก้าเก้าหกนะคะ หกสี่สี่หก หกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะแล้วก็จะเป็นหกสองสองหกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า